โอเค เราเข้ามากันในด่านถ้ำทองในโหมดเงาภูตผีนะครับในการวิ่งแข่งในโหมดเป็นด่านใหม่นะ โอ้โห ไปกันเลย let's go โอเค ไปตรงนั้นจะโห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 นอื้อหือโคออแย่งไปประดับเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนี้ โอเค อาปา smoke bomb ปึ้มโอ้โหยิงปืน นี่โคออโดนนะครับวิ่ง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  คือโหนดีอ้าโดนกระดิ่งโอเค skill check กดสวยครับโอ้ยอยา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 ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะเพราะว่ามัน lag มากอ้าวโดนหมอก โอ้ย โอ้ คือว่าโหแล้วกำแพงเลื่อนนี่คือรู้สึกว่าหมุนยากนะ เอาเอาไปไม่ทันอ๋อโดนกำแพงดันอีกโอ้ยโอ้ยกำแพงดันอีก คือมันแหลกมากอะ <laughs> ผมเลยแบบอาจจะเล่นทุลักทุเลหน่อยนะทุกคนไงขออภัยด้วยนะโอ้ผมเบียดกันอีกโหโนนอันโตโนนอันโตผมบอกเลยนะแบบยากกว่าอันเก่ามากพี่ ไปไปไปโอ้โหแดนเซอร์ <laughs> พุ่งเร็วไปไม่ทันโอเคแต่ทำริน โดนเอาเอากระตุกกระตุกโอ้โหกระตุกอ่ะน่าเกลียดกระตุก โอ้โหดีนะแดนเซอร์โดดภาพเควางแม่เหล็กไปครับดักไปโอเคลง ฮึบโอเคอ้าวย่อส่วนงามโอเคเดี๋ยวเราตรงนี้เป็นหมายเลขแผนที่เหมือนเหมือนแอนแม่นะอุ้ยโดนแม่เหล็กเดี๋ยวเราตอนได้หมายเลขตอนถึงเลขศูนย์แล้วเราก็กดขุดเลยนะครับเราจะได้เลือกสามารถเลือก item ได้ โอเคขุดเลย เอาเป็น barrier แล้วกัน เพราะว่าตรงนี้มันมีหนวดอยู่ โอ้กดไม่ทันอ่ะ โอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาฮิวเลยเอาฮิวไม่ติดโอเค โอ้เพื่อนโอเคข้างหน้าล้มอยู่โอเคไปกดบาร์กด barrier กันไว้ก่อนเลยโอเค เอา โอ้ล้มกันละนาวโอเคโอ้ยเอฟอกำลังแซงเดี๋ยวเราใช้เกาะพองปึ้งโอเคสวยครับโอ้ย เอ่อซอมบี้จะปาอิดโอเคไม่โดนไปเลย ฮิต ฮิต ฮิตฮิตฮะโอเค โอ้กำแพงติดอีกแล้วโอ้ยเบื่อจริงกำแพงชอบติดนะ โอเคเปิดโอ้ยกำแพงปิดไม่ได้เดี๋ยวผลเลย วู้ ย่าโอเค ไปเดี๋ยวเราวิ่งไปข้างหน้าต่อโอ้ยกระดิ่งกระดิ่งไม่ได้ถ้ามีกระดิ่งเราอ้อมไปทางนี้ดีกว่าโอเคกำแพงหมดตรงนี้ไม่มีปัญหาเราวิ่งได้ โอเคตรงนี้ข้างหน้ามันจะมีทางไปได้สองทางนะแต่ว่าผมจะไปทางปีนบันไดดีกว่ามันเร็วกว่านะ โอเคตอนนี้แซงทุกคนอยู่สบายครับเกมนี้ โอเค วิ่งขึ้นไปฮิต ฮิตฮิตฮิต ฮ่าโอเคไปต่อไปรถรางกดเลยย่า โอเค ไปฮึบโอเคสวย แล้วก็ดีไปฮึบโอเค ถึงเรียบร้อยเป็นไซเย้ high five high five โอเคไปดูคนอื่นกันต่อดีกว่าโอเคคนอื่นเขาก็ใกล้จะถึงเส้นชัยกันละ มีคนยิงปืน โอเค คนหนึ่งเขาก็เข้าเส้นชัยกันเรียบร้อย นะเหลือเด็กคนหนึ่งเอาเอาเด็กเด็กวิ่งไงลูก <laughs> วิ่งติดแล้วลูก เอา วิ่งกลับทำไมลูก มัน wrong way แล้วลูก ลูกวิ่ง wrong way แล้ว สงสัยเขายอมแล้วโอเคไปจบเกม ชนะสวยๆจ้าโอ้ยผมชอบด่านใหม่มากเลยเล่นสนุกมากเลยแต่เสียเดียวนะ lag มาก lag and ping ด้วย เย้ โอ้ยสนุกอะด่านใหม่มีอะไรให้เล่นแบบหลายรูปแบบมากเลยผมชอบมากเลยนะ โอเคก็ไม่มีอะไรเนาะคลิปนี้ก็มาเล่นสนุกสนุกนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบาย